สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องแฟลช Godox วี สี่แปดศูนย์ นะครับ ก็สั่งมาตอน ห้าเดือนแปดเนาะ เร็วนะครับวันนี้วันที่สิบหก สั่งวันที่สิบห้าวันเดียวก็ถึงแล้วนี่ก็มีใบเสร็จมาให้ ทำลิงก์ไว้ให้นะครับว่าสั่งจากร้านไหน ก็จะมีโปรอยู่นะครับ ตอนช่วงก็สั่งถ้าแนะนำบอกว่าถ้าสั่งเดี๋ยวนี้สั่งออนไลน์กัน ก็ มาวันที่ เลือกวันที่มันมีโปรนะครับค่อยสั่งจะได้ราคาถูกหน่อย แต่ก็เช็คที่ดีนะครับบางช่วงก็เคยเจอเหมือนกันนะ บางทีแบบไอ้พวกแปดเดือนแปดโปรสู้พวก คิดอะไรนะกลางเดือนเพเดอะไรไม่ได้นะเช็คกันดีๆนะครับ มาแล้วนะครับตัวนี้เป็น Godox วี สี่แปดศูนย์ ตัวนี้ผมเลือกสำหรับ Canon นะครับก็มันจะมีวงเล็บ C อยู่ สเปคก็ตึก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  ภาษาอังกฤษแล้วนะกันนะครับก็บอกเป็นทัชสกรีน มีโปรแฟตอะไรใน support ที ที แอล manual multi นะ บอกว่าปรับ manual ทั่วไปนะครับหนึ่งส่วนสองห้าหกถึง หนึ่งต่อหนึ่งนะ แล้วก็มีแบบบวกบวกลบอ่าอ่ามีบวก ได้ทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสาม นะครับ ครับอ่ามี wireless ขนาดก็กำลังแบบพกพานะครับ เราบอกว่าอะไรนะ อัปเกรด ยู เอส ซี ซี แล้วก็ ฟูสามารถยิงได้ถึงหกร้อยห้าสิบโอ้โหเยอะมากนะหกร้อยห้าสิบ จริงไหมก็ไม่รู้นะครับต้องลองดู ตอนแบตเต็มๆอาจจะใช่นะครับแต่ใช้เป็นนานแบตมันก็ต้องมีนะตามสภาพ อ่าในข้างในก็มีคู่มือนะครับ คู่มือมีซองใส่แฟลช อันนี้เป็นแฟลชหัวสี่เหลี่ยมนะครับตัวไม่ใหญ่มาก นะ กล่องแล้วก็มี มี softbox ให้นะ บางรุ่นก็จะไม่มี softbox ให้นะครับรุ่นนี้มี ตัวแฟลชก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่ต้องดึงไหมเนี่ย ไปดึงออกอ่ะจะเป็นเอาว่าน่าจะเป็นไว้ที่ไว้ดึงแฟลชออกจากนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้ไม่มีแท่นชาร์จนะครับชาร์จในตัวเป็น ยู เอส บี ซี เสียบตัวนี้เลยตัวหลังๆนี่ก็ชอบทำเป็นอย่างนี้นะครับนะ ก็ดีนะพกพาง่าย นี่ก็เป็น มีป่ะนะอันนี้แท่นชาร์จป่ะ เป็นอะแดปเตอร์นะครับให้อะแดปเตอร์มา แล้วก็ให้สายบางยี่ห้อก็จะไม่มีอะแดปเตอร์นะครับจะมีแต่สายให้มา ยี่ห้อนี้จะมีอะแดปเตอร์ให้ อ่า อะแดปเตอร์อ๋อ อ่านะครับสเปคประมาณนี้นะผมก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันใส่แว่นโอ้ดูยากมากเลยตัวเล็กเล็ก อ่านี่ก็สาย เดี๋ยววางเปิด ไปหาแว่นขยายมาส่องนะครับ ไหนก็มีแค่นี้นะครับนะ ก็จะมีอะไรมากนะแฟลชก็มีแค่นี้นะทั่วไป อืม ปึ๊บ เสร็จก็เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราไป ยัดไว้ในตู้ ตีก็ไม่เคยนะครับกล่องก็เก็บไว้แค่นั้นแหละนะครับนะ อ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับนะ อ้าวก็มีพลาสติกดึงออกก่อน ใส่ถ่านนะครับปั๊บ เปิดนะครับสไลด์ซับ อ่า นี่ตรงสไลด์ใส่ เอาด้านนี้นะครับด้านที่มีขั้วเนี่ย หันขึ้นมาทางบนเหมือนจะมี แอล อี ดี ด้วยนะตัวนี้ อ๋อต้อง มันไม่ล็อกเลยนะครับเราต้องเอาฝาปิดกดแล้วก็สไลด์เหมือนประมาณอารมณ์ถ่ายพวก แฟลชที่ใส่ถ่าน สอง เอ นะครับนะมันไม่บางรุ่นเนี่ยเป็นอย่างนี้มันจะใส่ล็อกไปเลยแต่นี่ไม่ล็อกนะ อืมมันยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับแต่ลองดู อ่ากดกดค้างไว้มันจะขึ้นนะครับเลือกเลือกภาษา มีแค่สองภาษาเหรอครับเนาะอ๋อมี อ่าแค่นั้นนะครับนะ อืมแล้วก็พวกนี้หมุน rotate screen or dial to unlock อ่าโอเคนะครับอ๋อต้องหมุนในนี้ก่อนนะครับจึงจะ unlock อ่าก็มีเป็นทัชนะครับตัวนี้เป็นทัชโอ้ใช้งานง่ายดีนะเป็นทัชกดง่ายเลย อ่าอ่าสมมติจะ ที ที แอล จะบวกลบจะชดเชยค่าแสง ก็กดตรงนี้นะครับง่ายดีนะ อ่า ชึบ อันนี้ก็น่าจะเป็นไฟนะครับ test แฟลช อ่ายิง เดี๋ยวต้องเป็น manual ก่อนนะครับอ่า ถ้าหนึ่งสองหนึ่งอ่าสองห้าหกเนี่ยพวกนี้ยิงง่ายนะไฟแอดก็จะออกเลย ไม่ต้องรอนาน เรามาเป็นหนึ่ง แล้วมันจะบวกลบอ่าประมาณนี้นะขึ้น ปั๊บ หมุนตรงนี้ได้ด้วยนะอ่าหมุนไว้ หมุนตรงนี้ ตึ๊บตึ๊บอ่าหมุนเพื่อว่า จะใช้ปุ่มก็ได้นะแต่ทัดเอาง่ายๆก็ทัดเอานะครับอ่าสามารถซูมซูมแบบ auto หรือสามารถซูมตรงนี้แล้วกดได้เลยเป็นทัดเออ เพิ่งเคยใช้นะครับแต่ที่เป็นทัด อ่านะครับคือถ้าจะปรับละเอียดเนี่ยเราก็ปรับได้นะตรงนี้แต่เราจะจะเอาเยอะๆนะครับอ่าเมื่อกี้นะเราเราก็เลื่อนรูปตู้ตรงนี้ได้เลย อ่าเดี๋ยวผมจะยิงหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับนะ จะดูว่ามันจะมันชาร์จนานไหม อ่า นี่แฟลชมันไม่เต็มอยู่นะเออก็ไวอยู่นะครับไม่ไม่ช้ามาก ผมบอกว่าได้หกร้อยห้าสิบนะในสเปค อ่าแต่เอาเอาจริงก็ไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่นะครับอ่า ก็ตั้งค่าเอาตามนี้นะครับ ก็ง่ายดีนะพอทัชรู้สึกว่ามันง่ายเลย นะ แต่ความทนทานก็ยังไม่รู้อีกทีนะครับเพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผมใช้ของ Godox มาเนี่ย นานๆไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะไอตัวพัดยางพวกเนี้ยมันจะ มันจะกลายเป็นกาวเหนียวเลยนะครับนะ อ่าแล้วก็ ไอตรงนี้ ต้องดูนะครับ ทนไหม ปกติถ้าเป็นอันอื่นไอรุ่นบางรุ่นนะครับพอเป็นพวก วี วัน เนี่ยตรงนี้มันจะกดล็อกไปได้เลยเนาะเอออันนี้ไม่ได้นะครับต้องมาอย่างนี้มันต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าไอ้นี่หักเนี่ยมีปัญหาแน่เลย นะเพราะบางทีเราเกิดทำตกทำหล่นน้ำหนักก็ไม่เยอะมากนะครับนะ แล้วก็ เดี๋ยวลองเสียบกับแฟลชนะครับให้กับกล้อง อ่า กล้องปั๊บ นี่ผมตั้งสองห้าหกธรรมดานะครับอ่าแสงมันมันใกล้ไปนะครับแสงมันก็เยอะนะ ครับอ่า อ่านะปั๊บ ไอ เอส โอ เอาเป็นร้อยเดียว เมื่อกี้เราตั้ง auto ไว้นะปั๊บ อ่านี่นะครับ ก็ตั้งค่าเอาเองแล้วกันอันนี้ผมถ่ายถ่ายเล่นเนาะไม่มีอะไร ก็ทำงานได้ปกตินะเออดูที่ไอ้ที่ ที ที แอล แล้วกันนะครับ ที ที แอล auto เลยนะ auto ดูมันจะคิดกันยังไง อ่า อ่านี่ ที ที แอล ก็โอเคนะแสงก็ อ่า เยี่ยมก็ฉลาดอยู่นะครับนะ บางทีก็ขี้เกียจคิดมากนะครับส่วนใหญ่ผมก็ขี้เกียจมากเสียบแล้วก็ใช้ไปแค่ต้องการเปิดเงาอ่าลืมใส่ไอ้ softbox นะ มีด้านบนด้านล่างไหม มันไม่ได้เขียนไว้นะ แต่ทรงมันเหมือนไม่เท่ากันนะ ไม่ผมรู้สึกว่ามันใส่ยากเหมือนกันนะ โอ้ใส่แล้วอาจจะไม่ชินครั้งแรกก็อย่างเงี้ยฟิตๆนะครับ ครับ softbox อ่า อ่า แล้วก็ มีอะไรไหมอ่า มีแผ่นเออนี่ก็มีปกตินะครับถ้าเป็นอ่าหัวสี่เหลี่ยมทั่วไปอย่างพวก วี วัน ก็จะไม่มีนะก็คือเป็นแผ่นพวกคุณจะ browse flash อ่าไม่ ไม่ต้องไปหาอะไรก็ browse flash ตรงนี้ได้เลยนะมันก็จะมีให้มา ยิงไปป้า browse flash browse flash นะครับ นะ browse flash ไป อันนี้ก็ช่วยอ่าถ้าอันนี้ก็กระจายแสง อ่านะปิดหัว คุณจะกระจายแสงนี่ก็ใส่เข้าไป ขอลองดูนะครับแล้วแต่ชอบจะใช้แบบไหนนะ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะเวลาใส่นะ ถ้าไม่ใช้เนี่ยกดเข้าไปให้ก๊อกอย่างนี้นะครับนะไม่งั้นบางทีมันจะมีปัญหา แฟลชมันบางทีมันหลายคนอาจเจอปัญหาคือไม่สุดนะแล้วก็เฮ้ยทำไมแฟลชมันซูมไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวก็ขอเวลาศึกษากันนะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับนะฟังก์ชันอื่นๆ ขออ่านคู่มือก่อนนะ คร่าวๆก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไร สำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ